สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาปลูกต้นไม้ที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้เลยค่ะนั่นก็คือต้นไม้ในกลุ่มโคโลคาเซียนั่นเองค่ะซึ่งในตอนนี้นะคะโคโลคาเซียอะไรล่ะ ซึ่งในตอนนี้นะคะโคโลคาเซียแทบทุกต้นนะคะก็ราคากำลังจะไปดาวกันหมดแล้วนะคะทุกคนใครที่ตามเก็บไม่ทันเนี่ยตอนนี้ก็ต้องคิดหนักเลยนะคะเพราะว่าราคาเนี่ยปรับสูงขึ้นแทบจะทุกตัวเลยนะคะแต่ว่าก็มีอยู่หนึ่งตัวนะคะที่เราสามารถเก็บมาได้ทันนะคะทุกคนนั่นก็คือตัวนี้เลย นี่ค่ะทุกคน ของเพิ่งจะส่งมาถึงเมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆเลยนะคะนี่เลย นี่ก็คือ colocasia black magic นั่นเองค่ะทุกคนนะเราอาจจะยังไม่เห็นความเป็น Black Magic ของเขานะคะเห็นแค่หน่อเขาแบบนี้เนาะเพราะว่าเพิ่งจะส่งมานะคะแต่ว่า อีกไม่นานนะคะเขาก็จะแตกใบใหม่ออกมาเพราะว่า colocasia black magic หรือว่าบอนดำนะคะหรือว่ามนดำเนี่ยนะคะเขาเป็นต้นไม้ที่โตง่ายแล้วก็ตายยากมากๆเลยล่ะค่ะซึ่งต้นไม้สกุลโคโลคาเซียนะคะก็อยู่ในวงอาราซิอีนั่นเองค่ะทุกคนส่วนเจ้าบอนต่างๆในตระกูลโคโลคาเซียนะคะก็จะมีลักษณะคล้ายเผือกหรือว่าบอนทั่วไปเลยค่ะก็จะแตกต่างกันตรงที่ลักษณะของใบแล้วก็สีที่เกิดขึ้นบนใบนั่นเองค่ะส่วนเจ้า Black Magic นะคะก็ตามชื่อเลยนะคะใบของเขาเนี่ยก็จะมีความดำความเท่นะคะความแบบว่าชิคๆนะคะทุกคนใครที่ชื่นชอบนะคะต้นไม้เท่ๆเนี่ยเอาไปปลูกประดับบ้านแต่งบ้านแต่งสวนนะคะบอนดำเนี่ยหรือว่า Black Magic ก็จะเป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะทุกคนซึ่งราคาตอนนี้ก็ยังสามารถจับต้องได้นะคะที่เราซื้อมานี่ก็คือหน่อละ100 บาทนะทุกคนก็คือหน่อขนาดนี้นะคะถ้ามีขนาดที่ใหญ่กว่านี้ราคาก็จะสูงกว่านี้นั่นเองค่ะส่วนการปลูกนั้นยากไหมขอบอกว่าไม่ยากเลยค่ะเป็นต้นไม้นะคะที่เหมาะกับคนที่อยากจะปลูกต้นไม้แต่ว่าไม่มีเวลาดูแลมากๆเลยนะคะเพราะว่าเขาสามารถเจริญเติบโตได้ด้วยตัวเองเนี่ยได้แบบชิลๆเลยค่ะเขาสามารถปลูกได้ทั้งบนดินแล้วก็ในน้ำเลยนะคะทุกคนส่วนการขยายพันธุ์ค่ะก็แบบนี้เลยการแยกหน่อนะคะหรือว่าแยกไหลเอาไปปลูกนั่นเองค่ะ เขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีทั้งในดินร่วนดินเหนียวเลยนะคะและวันนี้เราก็จะมาปลูกเขากันค่ะเราก็แอบสอบถามแม่ค้ามาแล้วนะคะว่ามีเคล็ดลับยังไงที่ปลูกแล้วเนี่ยจะโตไวแล้วก็ใบใหญ่สวยงามค่ะซึ่งแม่ค้าก็บอกว่าเคล็ดลับมีไม่เยอะเลยค่ะทุกคนง่ายๆก็คือใช้ดินปลูกดินร่วนของเราทั่วไปปกตินี่แหละค่ะแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะเขาก็จะเจริญเติบโตได้ไวนะคะแล้วก็ออกไหลได้ไวด้วยล่ะค่ะเรามาดูวิธีการปลูกกันเลยค่ะเราก็จะปลูกเขาลงในกระถาง8นิ้วนะคะทุกคนซึ่งดินที่ใช้เนี่ยก็เป็นดินถุงทั่วไปเลยนะคะทุกคนเพราะว่า มันก็คือเป็นดินที่พร้อมปลูกอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำกระถางของเขาเนี่ยตั้งไว้ในอ่างน้ำนี้เลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันจะมีน้ำหล่ออยู่ตลอดเวลาเลย เขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เรามาลงมือปลูกกันเลยค่ะ เราก็จะรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะทุกคน เพื่อป้องกันไม่ให้ดินเนี่ยมันไหลออกจากกระถางจนหมดนะคะ แล้วเราก็ตักดินใส่เลยค่ะ วิธีปลูกก็แบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากนะคะ ปลูกเขาแล้วทิ้งๆขว้างๆเขาก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะทุกคน เพราะ ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีด้วยค่ะ ใส่ลงไปสักประมาณครึ่งกระถางแบบนี้นะทุกคน แล้วเราก็นำหน่อเขาลงไปเลย ใส่อีกนิดก็ได้ เราก็ลองวัดดูนะคะว่าจะให้เขาโผล่ประมาณไหนเนาะ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตอนที่ ของถูกส่งมานะคะ เราก็ได้มีการเช็คพวกรากพวกอะไรแล้วนะคะ ก็ปรากฏว่ารากเขาก็โอเคนะคะ ส่วนที่เน่าส่วนที่ช้ำอะไรเราก็เอาออกเนาะ แล้วเราสังเกตเห็นว่าเห็นตรงนี้ไหมคะ มีหน่อขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน นะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันเนี่ยทุกคนเห็นไหมคะ มีหน่อโผล่ออกมาแล้ว ถือได้ว่าเป็นต้นไม้ที่โตไวนะคะ แล้วก็ให้หน่อให้ลูกให้ไหลไวนะคะ จากนั้นเราก็วางลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ใช้ดินกลบค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้นะทุกคน เราเอาเขาตั้งไว้ในน้ำนะคะ หรือจะปลูกตามริมน้ำนะคะ ริมคลอง ริมห้วย ริมลำธารเนี่ย เขาก็สามารถเจริญเติบโตได้เองเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ นี่เลย โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำเขาเลยนะคะ ดีมากๆเลย เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลานะคะ แต่ก็ได้ต้นไม้สวยๆไว้ประดับบ้าน ส่วนอีกเคล็ดลับหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ใบของเขาเนี่ยออกมาดำสวยนะคะ แล้วก็ใบใหญ่ใบโตนะคะ ก็คือแนะนำให้ปลูก แล้วให้เขาเนี่ยได้รับแสงแดดที่เต็มที่นะทุกคนเป็นต้นไม้ที่ชอบน้ำและชอบแสงแดดนะคะถ้าเขาเนี่ยได้รับแสงแดดแบบเต็มที่เลยนะคะก็คือปลูกไว้กลางแจ้งอ่ะใบของเขาเนี่ยจะมีความดำสวยมากๆเลยล่ะค่ะแต่ถ้านำเขาไปปลูกในที่ร่มหรือว่าแสงแดดรำไรนะคะใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะก็จะเหมือนบอนปกติธรรมดาทั่วไปเลยทุกคน นะคะ ถ้าอยากให้สีของเขาดำสวยนะคะดำสวยเท่มีมิติให้ปลูกเอาไว้กลางแจ้งให้เขาสามารถรับแดดได้เต็มที่นะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วเราก็จะนำเขา วางลงไปในน้ำแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย รดน้ำด้วยก็ได้ เพียงเท่านี้เขาก็จะเจริญเติบโตได้เองเลยค่ะทุกคนเพราะเราสังเกตเห็นว่าระยะเวลาที่ส่งมาแค่1วันนะคะเนี่ย ใบอ่อนของเขาอะเริ่มโผล่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะโอเคค่ะ และเราก็มีเพื่อนของเขาอีกหนึ่งต้นนะคะทุกคนนั่นก็คือนี่เลยตระกูลโคโลคาเซียเหมือนกันนะคะเจ้า colocasia lemon lime กิโก้นะคะเก็บได้มา1ต้นเหมือนกันก่อนที่ราคาน้องเขาจะขึ้นนะคะ เอาเขาวางไว้ตรงกลางแบบนี้เลยเป็นเพื่อนกันนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าวิธีปลูกเจ้า colocasia black magic นะคะง่ายมากๆเลยล่ะค่ะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้ด้วยนะคะเพียงแค่แช่น้ำเอาไว้นะคะเดี๋ยวเขาก็เจริญเติบโตได้เองค่ะส่วนพืชในตระกูลโคโลคาเซียนะคะถามว่ามีแค่ lemon lime กับ Black Magic หรอไม่ใช่นะคะที่จริงมีเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแบบนี้นะคะเนี่ยแหละค่ะต้นไม้นะคะต้นบอนในตระกูลโคโลคาเซียเนี่ยมีเยอะมากๆเลยที่เขานิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับกันนะทุกคนแต่ละต้นนะคะก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าทำไมเราถึงเลือก Black Magic กับ lemon lime มาใช่ไหมคะก็เพราะว่าน้องเขาราคายังพอจับต้องได้นะคะในณขณะที่เราซื้อมานะทุกคนซึ่งตอนนี้นะคะไซส์เล็กๆแบบนี้เนี่ยก็จะหายากแล้วนะคะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะมีไซส์ที่แบบใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะราคาก็อยู่ที่ประมาณ500 บาทขึ้นไปนะคะสำหรับ Black Magic หน่อของ Black Magic แล้วก็ lemon lime นะคะทุกคนส่วนต้นอื่นๆนั้นนะคะโอ้โหราคาก็ ไปดาวกันแทบทุกต้นแล้วนะคะใครที่ตามเก็บไม่ทันเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจเนาะเก็บได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะซึ่งเราเองนะคะก็เก็บได้แค่2ต้นนี้นะคะก็ยังมีอีกหลายต้นเหมือนกันนะคะที่อยากจะเก็บมาสะสมไว้นะคะเพราะว่าแต่ละต้นก็มีความสวยงามที่แตกต่างกันนั่นเองแต่ว่าพอมาพูดถึงบอนดำนะคะหรือว่า Black Magic เนี่ยไอ้ตระกูลโคโลคาเซียเนี่ยนะคะบอนที่มีสีดำเนี่ยก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันประมาณ 4-5 ต้นเลยนะคะแต่ว่าก็มีหลายคนที่เข้าใจผิดนะคะระหว่างเจ้า Black Magic นะคะกับเจ้า Black Runner เพราะมีความ ละม้ายคล้ายคลึงแล้วก็ใกล้เคียงกันมากๆเลย บางคนก็คิดว่าเอ๊ะเป็นต้นเดียวกันหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเท่าที่เราหาข้อมูลมานะคะ2ต้นนี้ไม่ว่าจะเป็น Black Magic นะคะ หรือว่า Black Runner เนี่ยก็เป็นคนละต้นกันนะคะ คนละสายพันธุ์กันนะคะ แต่ว่ารูปร่างลักษณะเนี่ยกายภาพภายนอกเขาจะเหมือนกันเลยแตกต่างกันอยู่1จุดที่สามารถแยกได้นั่นก็คือลักษณะของขอบใบนั่นเองค่ะ เจ้า Black Magic เนี่ยนะคะ ลักษณะใบของเขาเนี่ยจะเป็นใบสีดำนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆรูปหัวใจปลายแหลมนะทุกคน แต่ว่าเจ้า Black Runner เนี่ยก็รูปร่างลักษณะเหมือนกันค่ะ ใบสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็นลักษณะหัวใจปลายแหลมเหมือนกัน แต่ว่าขอบใบจะไม่เหมือนกันค่ะ เจ้า Black Magic เนี่ยขอบใบจะมีความเรียบกว่านะคะ แต่ว่าเจ้า Black Runner เนี่ยขอบใบจะมีความแบบว่าเป็นลูกคลื่นเป็นเกลียวคลื่นแบบนี้นะทุกคนเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เพื่อเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเนาะส่วนสีลำต้นนะคะ หรือว่าลักษณะของไหลเนี่ย ใกล้เคียงกันคล้ายกันแทบจะแยกกันไม่ออกเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่ยังสับสนก็ให้ดูที่ขอบใบเป็นหลักแล้วกันค่ะ แล้วก็ยังมี black อื่นๆอีกนะคะ อย่างเช่น Black Coral นะคะ Black Ripple นะคะโอ้โหอีกหลาย black เลยเหมือนกันค่ะ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยก็มีความสวยที่แตกต่างกันนะคะ แต่ณขณะนี้เราเก็บทันนะคะ แค่ Black Magic นั่นเองค่ะ ส่วนเพื่อนๆ คนไหนนะคะ เก็บตัวไหนกันได้แล้วบ้างนะคะ ก็มาแชร์ข้อมูลกันได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวอนาคตนะคะ ถ้าเจ้า Black Magic แตกใบออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตพัฒนาการการเจริญเติบโตให้ดูกันค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ